สวัสดีเพื่อนๆทุกคนตอนเช้าครับ วันนี้มีหมอกหนาครับ ดูบรรยากาศ ที่สวนมะระ หมอกหนามากครับ ตื่นเช้ามาวันนี้หมอกเต็มที่เลยครับ เป็นครั้งแรก ก็ได้ครับในปีนี้ เพราะว่าเพิ่งมีหมอกครับ ตอนนี้มาสวนมะระของผมนะครับ เพราะว่าฝนตกหลายพื้นที่เลยนะครับ เมื่อวาน แล้วก็ตื่นเช้ามาในหมอกหนาเลยครับ แต่ที่บ้านเนี่ยฝนไม่ตกนะครับ เมื่อวานเนี่ยตกลินปล่อยๆแบบไม่แรงครับ แต่มาเช้านี้หมอกหนาครับ คืออากาศร้อนอบอ้าวแต่เช้าเลยครับ ถ้ามีหมอกแบบนี้ก็คือฝนจะตกหนักครับ ฝนจะตกใหญ่เหมือนฝนจะตกสั่งลาครับเพื่อนๆ เพราะว่าลมหนาวยังไม่มาครับ ถ้าอากาศแบบนี้ก็คือจะทำให้มะระของผมเนี่ยที่ปลูกไว้ มันจะสมบูรณ์ครับ เพราะว่าอากาศยังไม่หนาว เพราะว่า มะระ ส่วนใหญ่นะเขาจะไม่ค่อยชอบหนาวครับ เขาชอบอากาศร้อนชื้น หน้าฝนเนี่ยเขายิ่งชอบเลยครับ ถ้าเป็น หน้าหนาวใบเขายอดเขา ก็จะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะด้วนนะครับ เพราะว่า ของที่มีเถาวัลย์พวกนี้เขาจะไม่ค่อยงามครับ ถ้าว่า อากาศเย็นเขาไม่ชอบครับ ถ้าอากาศร้อนชื้นแล้วมีฝนตกเนี่ยโอ้โหยอดเนี่ยพุ่งเร็วครับ โตเร็วมากครับ นี่นี่คือมะระของผมนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตากหญ้าอะไรก็เสร็จเรียบร้อย กำลังพุ่งยอดนะครับ ผมว่าดูแล้วช้ากว่าถั่ว ต้นน่ะจะโตช้ากว่าถั่วฝักยาวครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูผลผลิตว่าจะออกมาแบบไหน นะครับ นี่คือสวนมะระของผมเองครับ อายุก็น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ ทำทำค้างแล้วก็ปลูก น่าจะเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าทำค้างก็เป็นเดือนแล้ว บรรยากาศดีครับวันนี้ <laughs> อากาศดีมากครับ ก็ ร้อนแต่เช้าครับ เพราะว่าผมมาทำงานแต่เช้าเช้ามืด นะครับเพราะอากาศแบบนี้ก็คือเหมาะที่จะทำงานเลยนะครับ ฝนไม่ตก อากาศก็ไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยเย็น อากาศกำลังพอดีครับ แต่ว่าร้อนอบอ้าวด้วยนะครับ วันนี้ ผมว่าตอนสายๆแดดจะแรงแล้วก็ฝนก็จะตกด้วยครับ ดูบรรยากาศตอน ที่สวนครับ สวนมะระครับ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป ที่สวนให้ให้ดูนะครับ ไม่ได้ลงมาสวน เมื่อวานผมไปที่สวนกล้วย นะครับ สวนผลไม้ ไปที่ สวนสวนกล้วยอีกจุดหนึ่งครับ วันนี้ก็ได้มาที่สวนมะระ การเปลี่ยนแปลงจะจะเร็วมากครับ มะระ นี่การเปลี่ยนแปลงเขาก็จะแบบนี้เลย โตเร็วครับ ทางของผมก็ทำ ทำก็ยังยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์กว่านี้หน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ายังตะข่ายเหมือนสังเกตดูยังหย่อนยานอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อยๆจับขึ้นนะครับ ยังหย่อนยานอยู่เพราะว่ามะระมันต้องมาตรฐานนะครับ เพราะว่ามันจะหนัก หนักมากครับ นี่ครับก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศที่สวนนะครับ อากาศดีมากครับ มีหมอกแต่เช้าเลยนะครับ ใครที่อยู่กรุงเทพก็ อยู่ ต่างจังหวัดอยู่ตรงไหนก็บอกหน่อยนะครับ ว่าวันนี้ ตอนเช้าตรงไหนมีหมอกหนาครับ บอกหน่อยนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมหมอกหนาครับที่อำเภอท่าตะเกียบ หมอกหนามากครับ ตอนเช้าๆมองอะไรยังไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมง มีหมอกแล้วก็มีเมฆ มีเมฆด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ตามรอยพ่อมาโดยตลอดมาครับ ขอบคุณมากครับ